สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าชุมชนจะต้องมีการปรับตัวทั้งทรัพยากรทั้งองค์ความรู้วิถีชีวิตต่างๆถ้าไม่ปรับตัวนะเขาไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ สมาคม IMPECT ได้ร่วมกับเครือข่ายผู้รู้ชนเผ่าพื้นเมืองนะคะศึกษาแล้วก็สนับสนุนให้ชุมชนเหล่านี้ได้มีการจัดการวิถีชีวิตตัวเองตามประเพณีแล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ พื้นที่ที่1ก็คือพื้นที่ชุมชนบ้านแม่สงะ เป็นชุมชนของพี่น้องม้งนะคะจะเป็นการจัดการในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ความหลากหลายทางชีวภาพโดยใช้องค์ความรู้ท้องถิ่นกับองค์ความรู้ปัจจุบันเนี่ยมาบูรณาการร่วมกันนะคะ
ทั้งหมดตั้งแต่บริเวณนี้มาถึงนี้เป็นป่าอนุรักษ์ของบ้านเราเนาะ เป็นป่าชุมชนที่ขยายเขตออกไป จะเป็นป่าใช้สอยของหมู่บ้าน แล้วตรงนี้เป็นป่าอนุรักษ์
เรื่องการจัดการทรัพยากรและการสำรวจความหลากหลายรวมไปถึงการคำนวณการเจริญเติบโตของไม้ที่อยู่ในป่า บริเวณที่เรากำหนดจุดนั้นมีไม้กี่ชนิดกี่ชั้นไม้ความหนาของใบไม้ที่ปกคลุมชั้นดินประมาณเท่าไหร่อยู่บนดินแล้วมองขึ้นบนฟ้าว่าชั้นไม้เนี่ยปกคลุมมากน้อยขนาดไหน ก็จะเป็นตัวชี้ว่าป่าของเรายังเหลือเยอะยังสมบูรณ์ไหม
เส้นทางนี้ก็เป็นแนวกันไฟภายในตัวด้วยเวลามีไฟไหม้ถ้ารุนแรงมากๆเราก็จะใช้รถเนี่ยขนน้ำขนคนมาช่วยกันดับ นี่คือตัวอย่างชัดๆว่าเราเอาสารดอยเนี่ยเป็นแนวกันไฟเวลาไฟลามอีกฝั่งหนึ่งแถวข้างล่างจะแรงนะไม้ต้นเล็กจะโดนไฟลวกหมดแต่พอมาบนเนินจริงๆอ่ะเชื้อเพลิงก็จะน้อยโดยอัตโนมัติแล้วก็ไฟก็จะเบาบางแล้วก็ลดความรุนแรงลง มันก็ข้ามฝั่งไม่ไหว เรามีความภูมิใจว่าอย่างน้อยเราได้ดูแลเราดูแลธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติดูแลเราแน่นอนแล้วเขาไม่ทรยศเราหรอกแต่ถ้าไม่ดูแลธรรมชาติแล้ววิกฤตโลกผลกระทบที่จะมาถึงตัวเรายิ่งรุนแรงแล้วไวขึ้น
ชุมชนที่2ชุมชนบ้านลีซูบ้านขุนแจในเรื่องของการสืบทอดดนตรีของพี่น้องลีซูนะคะถ่ายทอดให้กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ
เด็กกลุ่มนี้มาเรียนดนตรีของชนเผ่าดีซู สิ่งหนึ่งที่เขาขาดคือเครื่องดนตรี เวลาเขากลับไปเนี่ยไม่มีเครื่องดนตรีไปฝึกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเดี๋ยวลืมไปแล้วอย่างเงี้ยที่ช่วยได้นะมีสสสสมาคม IMPECT โครงการหลวงอบต.แม่แวนนะครับแล้วก็ผู้ใจบุญที่เขาบริจาคขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่สนใจเนี่ยให้เขายืม หลังจากที่มีเครื่องดนตรีมาแล้วการเต้นกลับมาการร้องเพลงกลับมาเสื้อผ้าต่างๆที่เคยใส่ในอดีตนะเขาเอาขนออกมาหมดเลยเพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยไปโชว์ในลานเต้น
อีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของเครือข่ายลุ่มน้ำเรื่องของทรัพยากรนะมันเป็นปัญหาเชิงประเด็นดังนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหานะจำเป็นจะต้องแก้ไขเชิงพื้นที่ในลักษณะเครือข่ายลุ่มน้ำเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาทางระบบถ้าจัดการแค่บ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ได้นะคะ
เครือข่ายลุ่มน้ำแม่ตำตบปุ๊บเนี่ยมี9หมู่บ้านพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ100,000ไร่ พื้นที่ทำกีก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นไร่นี่แหละ ข้อสำคัญมากๆแล้วก็1ก็คือห้ามขยายพื้นที่ทำกิน ข้อที่2ก็คือห้ามขายให้กับนายทุน หรือบุคคลภายนอกห้ามบุคคลภายนอกมาเอาไม้ห้ามไปตัดไม้ที่อนุรักษ์ การดูแลป่านี่เราทำตั้งแต่แนวกระไฟฝายชะลอน้ำปลูกป่าแล้วก็เราก็จะมีเวรยามเฝ้าดูแลไฟป่าเวรยามเฝ้าดูแลว่าใครมาตัดไม้มาทำลายป่าอย่างเงี้ยเราก็ปลูกป่าทุกปีเราเรียกว่าปลูกป่าจิตสำนึกป่าคือหัวใจเรา
หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาในชุมชนเนี่ยก็ พยายามสอนว่าการที่เราจะใช้ป่าเนี่ยเราต้องรักษาป่าด้วย เพราะฉะนั้นชุมชนอาคาเนี่ย 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามปลูกไม้ยืนต้นครับเหมือนเป็นป่าที่กินได้อะ
ตอนนี้พวกเราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราอยู่กับป่าได้โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับ
คืออยากจะให้ชนเผ่าพื้นเมืองได้เรียนรู้ว่าวิธีการจัดการในยุคปัจจุบันต้องจัดการยังไง เพื่อให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ขยายผลในพื้นที่อื่นด้วย เราอยากจะให้สาธารณชน แล้วก็หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้เข้าใจในวิถีชีวิตของชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง คือถ้าสาธารณชนเนี่ยก็ยังมองว่าชนเผ่าพื้นเมืองเป็นผู้ทำลายทรัพยากรเป็นภัยความมั่นคงของชาติ สิ่งที่เขามองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอยากขัดความรู้ความเข้าใจต่อวิถีชีวิตของชนเผ่าพื้นเมือง นโยบายต่างๆที่ออกมาทุกวันเนี่ยก็ยังไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเราเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่านโยบายเองก็อยากจะมีนโยบายที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชนเผ่าพื้นเมืองให้มากกว่านี้ค่ะ